วันนี้เราจะพาทุกคนไปพันทิพย์งามวงวานกันนะครับ ในงบ 500 บาท มาดูกันว่าเราจะได้อะไรกลับมาบ้าง ไป ตอนนี้เราก็มากินข้าวมันไก่นะครับทุกคน ราคา 45 บาท ก็ลบไปอีก 45 บาท เจอกันอีกทีนึงคือตอนขึ้นบีเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงพันทิพย์งามวงวานแล้วนะครับทุกคน เรากำลังจะเดินไป ขึ้นลิฟต์ชั้นที่ 8 ใช้เวลาเดินทางไปประมาณ 20 นาทีได้ครับ ร้อนโคตรแต่นี้เย็นมาก ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ พันทิพย์งามวงวานชั้น 8 เสื้อผ้าเยอะมาก แล้วก็คนก็เยอะด้วยนะครับ โก้ ตอนนี้ก็ทำเล็บเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลบไปอีก 150 บาท เหลือเท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่ลบไปอีก 150 ได้ไหมตัวนี้ หนึ่งนะหนึ่งหนึ่ง ยากเกินอ่ะ ตอนนี้เราก็ซื้อมาอีกแล้วนะครับ ซื้อเสื้อมา 150 ครับ ไป คนเยอะมาก ทุกคน แล้วก็ แบบดีในตลาดที่นี่เพราะว่าไม่ร้อนเลย แล้วก็บรรยากาศโอเค ของขายเยอะด้วย หันหน้าให้มันดู เฮ้ย เนี่ยถ่ายเป็นรูป บอกแบบฝั่ง
ก็สวยนะ
มึงคุ้มมากนะเว้ยเอาปะ ไม่แต่แบบ
ก็เอาไปดิ โตแล้ว หรือว่ามันใหญ่ไปวะ
ว่านี้อยู่ไหมว่านี้อยู่ปะ หรือว่า
ไม่เหมือนเด็กไทยมากรุงเทพเลย
<laughs> ทุกคนคือขนมปังเกลือของแบรนด์นี้ อร่อยมาก หอมมาก อ๋อ ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวนะครับทุกคน ได้เป็นข้าวซอยไก่มา ของเพื่อนแบบ ผัดไทยแล้วก็ข้าวสวยเหมือนกัน ไม่เห็นมึงเพื่อน เห็นกูคนเดียวนั่นแหละคลิปนะ
แต่กูรู้สึกว่ากูเรียนสบายนะ
ตอนนี้ก็ถึงหอแล้วครับทุกคนซื้อฝรั่งเพิ่มมาอีก20แล้วก็สับปะรดของเพื่อน วันนี้น่าจะหมดไปประมาณนี่น่าจะขึ้นตรงนี้ ปิ้งปิ้งปิ้งสักอย่างครับบ๊ายบายจบแล้ว